ไป Hello
Hi.
Hi สบายดีตอนเช้าเนาะตอนนี้คือเวลา9โมงปลายน้อยหนึงตอนนี้คือมาโตกับเจสบายดีเจ สบายดี
你好。
นี่เหรอให้เห็นหน้าแม่ ว่าให้เห็นหน้าวะ
บุงา
ต้องบอกเลยนะคะว่าเจน้ำหนักขึ้นกิโลเนี่ยให้ดูให้ดู
Hi. <laughs> สิไปโล
ตายห่า ไปเกิดน้องอาเซียนแล้วก็น้ำหนักขึ้นอีกว่าซั่นทุกคนตอนนี้คือสองไอ้น้องกำลังสิข้ามไปไทยซึ่งมื้อนี้วันที่29เนาะแม่นบ่
แม่แม่
ซึ่งวันนี้วันที่28เห็นข่าวว่า
แผ่นดินไหว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำเอกสารนู่นนี่นั่นก่อนนะคะเดี๋ยวจะข้ามไป โอเคทุกคนตอนนี้คือเราได้ใบตัวนี้มาเนาะซึ่งราคาอยู่ที่เท่าไหร่ 110,000ก็เลยก็คือ200บาททุกคนคนละ100บาทเนาะค่าเฮ็ดเอกสารตัวนี้ที่จริงเรามีพาสปอร์ตเนาะแต่ว่าไปข้ามทั้งพุ่นก็ คือแบบ มันก็ ซ้ำๆกันหั่นแหละค่ารถแพงเนาะทั้งพุ่นเนาะ ค่าตุกๆแต่ย้าน เออ เดี๋ยวซื้อปี้ก่อน สองคน ให้เจจ่ายดีกว่านะคะไม่มีเงินกีบสักกีบเลย
เอาโอนเอาได้บ่ บ่มีหยังโอน
ผมมี QR น่ะ เอาเฮ็ดจะได้สิ
มีแต่
เงินบาทเท่าใด
คน50 บาท
โอเคเอาเงินบาทก็ได้สิ
อ่ะ50 บาทได้ไหมบาทจังดู
ค่าซื้อปี้ หลังจากที่มาเฮ็ดเอกสารคนละ100บาทเนาะแล้วก็ มาเฮ็ด มาซื้อปี้ เฮืออีกคนละ50บาททุกคน ก็เลยว่า150บาทนะคะในการข้ามอุ้ย คนข้ามไปหลายได้ อุ้ยระวังเด้อ เดี๋ยวจะกลับมาอีก2วันเด้อ โอเคตอนนี้คือกำลังขี่เรือข้ามไปไทยแล้วเด้อทุกคนคือแบบ ตะกี้เห็นบ่คนลาวจะข้ามไปไทยหลายแฮงมื้อนี้จะเป็นวันที่29เนาะก็หวังว่าทุกอย่างจะโอเคแบบ
แม่นวันเสาร์
สถานการณ์ต่างๆจะโอเค นะ
เก่าไปเก่าเก่า
แม่นๆเดี๋ยว จะไป เดี๋ยวจะพาทุกคนไปบ่รู้ว่าอันรถเชียงของไปเชียงรายเขาออกไปแล้วหรือบ่เนาะก็ต้องได้ไปรอท่ารถอีกคันรถยังบ่ถึกคิวเนาะตอนนี้คือ9โมงไปเกือบ10โมงแล้วมาทำเอกสารมารอนานหน่อยนึง นะ แล้วก็เจ๊เพิ่นกลับมาแต่จีนเนาะเจ๊เพิ่นก็จะไปเช็กสุขภาพนำเฮาเนื่องจากว่าเจ๊บอกว่า เป็นเมนหั้นนะจะมาหน่อยเดียวก็เลยว่าอยากไปเช็กเพราะว่าเจ๊เพิ่นตุ้ยขึ้นแฮงนะทุกคน <laughs> นี่ตุ้ยนุ้ยนะ เออ
น้ำหนักคือ20 โล
น้ำหนักขึ้นแต่กี้ว่า10เดี๋ยวนี้ว่า20แล้ว
บ่เกิดผู้ที่หนึ่ง ขึ้น10 ไปโลผู้ที่สองอีก10 ไปโลอะนะ
ว้าวตอนนั้นคือแบบหุ่นบางมากตัวเล็กมากตอนนี้คือแบบโอ้โห อบอุ่นดี น่ารักดี <laughs> นี่กำลังข้ามนะ สิฮอดแล้วได้นี่ ใกล้ๆซื่อๆ
แป๊บเดียว
สิฮอดแล้วได้เชียงของแล้วได้หั่น คุณฮอดแล้ว ฮอดแล้ว
ทุนซาลตุมอนดู
<laughs> ตัวโมย ถึงแล้วนะคะ ฮอดแล้ว มาฮอดแล้วทุกคนอี ถึงแล้วครับ อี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  เอกสารอยู่นี่ โอเคตัดภาพมาอีกทีคือโมโตกับเจมาฮอดอันท่ารถแล้วเนาะแต่กี้แต่ด่าน แต่ด่านมาอันหาท่ารถนี่ ขี่จ้างรถมาอีกเนาะคนละ40 บาทแล้วก็มาฮอดแล้วรถคันนี้จื้อได้บ่กับอาลีไปครั้งแรกเชียงรายคิดฮอดอาลีเลยตอนนี้คือซอกอีหยังกินมันเป็นตลาดเนาะทุกคน
ไปหากินกัน
อะไร แล้วก็ กินเอ้ยมีข้าวซอยเด้
ข้าวปุ้นข้าวซอยอยู่ไสนี่ ข้าวปุ้นเส้นนะ
นี่คนขายก็ไม่ค่อยเยอะ หาอีหยังกินก่อน เจ๊ไม่มีคนขายเลยอ่ะ เป็นเพราะว่าตอนนี้เวลา10 โมงหรือเปล่าแบบไม่ใช่เวลาที่เขาขายของหรือเปล่า
ใช่ใช่
รถ
ตอนเช้าน่าจะมี
ใช่ใช่รถเขารออยู่ที่นั่นนะคะ10 โมงครึ่งจะออกประมาณ2 โมงคนไหนจึงไปฮอดไปค่ะตอนนี้คือหาอะไรกิน
หาอะไรกินกัน
ใช่ใช่คิดถึงอาลีเลยอาลีกับฉันเคยมา
ที่เนี่ย
หล่อที่เนี่ยใช่ใช่ใช่ ไป
สวัสดีเมืองไทยเออแล้วดู
ตรงไหน สวัสดีเมืองไทยนะคะวันนี้ก็วันที่29หวังว่า
ทุกอย่างจะโอเค
ทุกอย่างจะโอเคนะเราไปตรวจสุขภาพกันนะ เพราะว่าฉันแบบตัวเหลืองมากทุกคนผิว
แล้วก็ตัวเล็ก
ไม่ได้ตัวเล็กนะไม่ได้ผอมนะเจ๊เขาบอกว่าฉันผอมไม่ฉันไม่ได้ผอมนะฉันผอมตรงไหนฉันน้ำหนัก50 โลอะ
ข่อย60ไปโล
เธอไม่ใช่60แน่เธอต้อง70นะอย่าโกหกฉันนะ
ไม่ถึง
<laughs> กินข้าวกัน เคยมากินอยู่นี่นะแม่ตอนนั้น
มึงเคยพาอีแม่มากิน
ห่าน แมนแมนแมนเคยพาแม่มากิน
นะ
สวัสดีค่ะ มีอะไรบ้างคะ
เอาอะไรจ๊ะ
มีข้าวไหมคะ
มีครับ
เธอจะกินข้าวอะไร ฉันจะกินเส้นนะ
กินเส้นอะไรอ่ะ
โอ้แต่ว่าตาบวมน่ะ กินเส้นตลอด
กินข้าวกันเถอะ
ทำไมตาบวมอ่ะ
กะเพราผัดพริกแกง
นี่ทุกคน อันนี้คือเมนู เมนูอะไรนะ เมนู
หมูกะเพรา
<laughs> หมูสับกะเพรา หมูสับกะเพราไข่ดาว
ผัดกะเพรา
<laughs> แซ่บบอ
อืมแซ่บ
<laughs> นี่
แซ่บหมดแล้วกูนะ
เขาอาจจะเริญอาหาร
เขาจะที่ไหนรู้ว่าพ่อแม่อย่างนั้นดู หรอ
อืม อ้ายไข่แดงเจาะไข่แดง
งานที่บ้านอย่างนั้นดูอ่ะ
ดูสิ รีบๆกินเพราะว่าเหลือแค่9 นาที
ถ้าเอาใส่กล่องไปบอก
อืม ชิมให้หมดสิ อืม บอกให้เขารอสัก5 นาทีได้อยู่
说毛木兰呀都。
โอ้ย อะไรอ่ะ <laughs>
ไม่น้อย
โอเค กินข้าวแล้วเด้อ ตอนนี้เดินทางต่อออกจาก เชียงของ 10:41ทุกคน กำลังก่อสร้าง มาฮอดอยู่อัน คิวรถเชียงราย
เชียงราย
มาค่ะเจ๊ <laughs> ร้อนมากเลยเมืองไทยอ่ะ โห ที่ไหนก็ร้อนค่ะฤดูร้อน แต่ว่าที่นี่อาจจะร้อนกว่าเพราะว่าตึกเยอะ ถ้าเทียบใส่ บางจังหวัดประเทศลาวเนี่ยถือว่าไม่ร้อนแล้วนะ เพราะว่าเชียงรายเขาถือว่าเป็นเมืองที่แบบเย็นนะ ใช่ บรรยากาศดี ตรงไหน มานี่มานี่ เดี๋ยวหาทางไปต่อ
หาแป๊บ
รอแป๊บนะ ต้องหาที่นอนหรือว่าที่ ตอนนี้คือไม่รู้ว่าจะไปโรงพยาบาลไหน เพราะว่ามีหลายโรงพยาบาลมาก มีหลายคลินิกมาก แต่ว่าโรงพยาบาลที่เคยไปอ่ะมันตัวอยากเปลี่ยนทุกคน อยากเปลี่ยนไปโรงพยาบาลอื่นดูอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมตัวเช็คข้อมูลนิดนึงนะคะ นั่งเช็คข้อมูลที่นี่ก่อน แล้วก็ค่อย จ้างรถไปต่อ ค่อยหารถไปต่อ มานี่มานี่ ไม่มีที่นั่ง
หาแป๊บ
ไม่มีที่นั่งเลย ไปนู่น
那是
ไหน
นี่เนี่ย
เธอจะซื้อปี้ไปทำอะไรอยากขึ้นไปดอยไหมที่นี่บ้านอาข่าเยอะมากเลย
นั่นนั่นนั่นเนี่ยนั่นนั่นไม่มีคนไหนที่นั่น
โบโบโบอยู่นี่อยู่หันมันอ้าว อยากขึ้นดอยไหม
โดยไปที่ไหนอ่ะ
ที่นี่มีบ้านอาข่าเยอะมาก ดอยช้างอ่ะไปไหม
ไกลบอก
ไก่แต่
อู้
ก็งาม ทุกคนตอนนี้คือไม่รู้จะเติมเน็ตยังไงอ่ะเพราะว่า ไม่เคยเติมเน็ตไทยอ่ะเพราะเคยซื้อซิมแล้วก็ให้เขาทำให้เลยแล้วทีนี้คือไปถามพี่ๆเขาแล้วก็เขาบอก ให้ไปหน้าเซเว่นแล้วก็มันจะมีตู้สีส้มมาทุกคนแล้วก็ให้ไปเติมที่นั่นคือว่าต้องทำไม่เป็นอ่ะทุกคนต้องทำยังไงเนี่ยเดี๋ยวลองดูก่อนว่ามันจะทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวดูก่อนนะ ถามประมาณ3 คนนี่แหละเขาบอกให้ไปตู้แล้วมันจะบอกว่าเอาเงินให้พี่เขาแล้วก็ให้เขาเติมให้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอก เขาก็อาจจะไม่สะดวก มาเอาแล้วก็คนที่คนนั้นอ่ะมาด้วยเลยทุกคน
กรุณาเลือกรายการที่ต้องการ
ทำยังไงคะ
เนี่ยพี่ซื้อโปรแพ็คเสริม
กรุณาเลือกรายการที่ต้องการ
เอาพี่ใช้ซิมอะไรซิมทูหรือว่าซิม
ไม่รู้ซิมทูน่าจะทูค่ะ
ทูใช่ไหมจำเลขเบอร์ได้ไหมพี่
จำไม่ได้แล้วดูเบอร์ตัวเองยังไงคะ
อ๋อ
ดูได้ไหม ต้องกดอะไรเนี่ย
แป๊บนึงนะพี่เดี๋ยวผมดูให้
ได้
ดอกจัน933สี่เหลี่ยมครับ
ดอกจัน
ดอกจัน933
933สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม
นี่
เนี่ยตอนนี้เบอร์พี่แล้วเราก็
กรุณาเลือกรายการที่ต้องกรุณาเลือก
ซื้อโปรแพ็ค
ทำให้เลยได้ไหม
รายการที่ต้องการ
ได้เนี่ยผมทำให้อยู่ แพ็กเกจเสริมทรู
กรุณาใส่หมายเลขโทรศัพท์
ขอดูเบอร์ใหม่หน่อยพี่
ระบบจะไม่คืนเงินให้กรณีท่านใส่
นี่ค่ะ
095
หมายเลข
9545
095450
50 6122
กรุณาตรวจสอบหมายเลขอีก กรุณาเลือกรายการที่ต้องการ
อ่ะแล้วมันก็จะมี บอกว่าอันเนี้ยเน็ต24 ชั่วโมง38 บาทถ้า3 วัน80 บาท5 วัน95 บาท
เอา3วันก็ได้ค่ะ
3 วัน
ก็ต้องจ่ายเงินเลยไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่เดี๋ยวแป๊บนึง
เอา3 วันใช่ไหมพี่
ใช่
อันนี้ไม่อั้นเน็ตไม่อั้นนะ2 เมก ไม่ลด speed
เน็ตหมดซื้อเน็ตเพิ่ม
เอ้า
ขออภัยค่ะหมายเลข คุณไม่สามารถใช้บริการได้ แปลว่าอะไรอ่ะ ใช้ไม่ได้หรอ
แปลว่า
กรุณาเลือกรายการที่ต้องการ กรุณาเลือกรายการที่ต้องการ
ทุกคนคือไปเติมเน็ตได้แล้วดีใจมาก 5G ค่ะทุกคน คือ มีคนช่วยเหลือค่ะคือน่ารักมากเลย <laughs> นะคะ มีเน็ตแล้วสมัครเป็น3 วันเอ้ย2 วันค่ะทุกคน ไปเจ๊ได้แล้ว 70 บาท
เติมมาล่ะ
ใช่ ที่คือฉันเติมไม่ได้แล้วไปถามเขาแล้วก็เขาช่วยเหลือ